ทุกคน หิมะตกเป็นรูปอิโมจิจริงหรือเปล่า วันนี้เรามาดูกัน วันนี้อากาศดี พามาดูหิมะรูปอิโมจิกันจ้า ไปดูกันเลย ดูกันเลยจ้า หิมะเป็นรูปอิโมจิจริงหรือเปล่า ทุกคนดู หิมะตกเป็นรูปอิโมจิจ้า เป็นรูปดาวรูปใบไม้จ้า วันนี้อากาศดีนะจ้า พระอาทิตย์ขึ้นจ้า ตรงนี้ตรงพื้นจะเห็นชัดเลยจ้า สรุปหิมะตกเป็นรูปอิโมจินะจ้า ทุกคน <laughs> สวยงาม สวยงามมากจ้า ดูทุกคนดู ทุกคนดู ทุกคนดู หิมะ หิมะตกเป็นรูปอิโมจิ สวยงามมากทุกคนดู วันนี้อากาศติดลบ 16 องศาจ้า พระอาทิตย์ขึ้น มีคนถามเข้ามาว่า หิมะตกเป็นรูปอิโมจิจริงไหม นี่คือคำตอบเลยจ้า <laughs> สวยๆจ้า วันนี้แดดออกเลยเห็นชัดนะจ๊ะ รูปอิโมจิจ้า ทุกคน ทุกคนดู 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 สวยไหมคะ ทุกคนดู ทุกคนดู สวยมาก ทุกคนดู ทุกคนดู ทุกคนดูตกลงมาใส่เสื้อ ทุกคนดู <laughs> อันนี้ตกลงมาใส่เสื้อนะคะ ทุกคนดู หิมะกำลังตก ตกลงมาใส่เสื้อ